Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคม 2022 ซีรีส์ ชีวิตที่พร้อมด้วยความยินดีอันสดใหม่ วันที่ 2 ความยินดีในการทรงสถิต พระคัมภีร์สดุดีบทที่ 16 ข้อ 8 ถึง 11 ข้าพระเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือ ข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นใจข้าพเจ้าจึงยินดี และจิตวิญญาณก็เปรมปรี ร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยด้วย เพราะพระองค์มิได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับแดนคนตาย หรือให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์ต้องเห็นหลุมมรณะนั้น พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 16 เราเห็นหัวใจของกษัตริย์ดาวิดที่เชื่อวางใจในพระเจ้าอย่างสุดใจ ในฐานะจอมเจ้านาย ผู้เป็นเจ้าของชีวิตของท่าน สำหรับดาวิด การแค่ได้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้า นั่นก็คือความยินดีที่เปี่ยมล้นเกินพรรณนาแล้ว ความยินดีเดียวกันนี้เองที่อัครทูตเปโตรได้กล่าวถึงเมื่อลุกขึ้นประกาศหลังจากได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามาสถิตในชีวิต อันเป็นเหตุให้มีผู้เชื่อรับบัพติศมามาถึง 3,000 คน ในกิจการบทที่ 2 ข้อ 25 ถึงข้อ 28 ที่ว่า เพราะดาวิดกล่าวถึงพระองค์ว่า ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว เพราะเหตุนี้จิตใจของข้าพเจ้าจึงยินดี และลิ้นของข้าพเจ้าจึงเปรมปรี ยิ่งกว่านั้นร่างกายของข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยความหวัง เพราะพระองค์จะไม่ทรงละข้าพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งจะไม่ทรงให้องค์บริสุทธิ์ของพระองค์เปื่อยเน่าไป พระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์รู้จักทางแห่งชีวิต แล้วพระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์มีความยินดีเต็มเปี่ยมด้วยการสถิตของพระองค์ ด้วยเหตุนี้ผู้เชื่อทุกคนรวมไปถึงตัวเราจึงพบความชื่นชมยินดีได้ในการทรงสถิตของพระเจ้า แต่ส่วนที่ท้าทายก็คือในชีวิตจริงนั้นมีสิ่งต่างๆมากมายเหลือเกินที่พยายามเรียกร้องความสนใจจากเราแข่งกับพระเจ้า เราต่างมีหน้าที่และความรับผิดชอบทั้งเรื่องงานและครอบครัวที่ต้องดูแล หลายคนเป็นอาสาสมัครหรือผู้รับใช้ในคริสตจักรและชุมชน บางครั้งชีวิตก็มีอะไรให้ทำมากมายเหลือเกินจนเราแทบไม่มีเวลานอน ความยุ่งวุ่นวายเช่นนี้ได้พรากเอาความหิวกระหายในความยินดีที่แท้จริงไปจากเรา และมีเพียงพระบิดาในสวรรค์ของเรา พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์เดียวเท่านั้นที่จะเทความยินดีมาสู่ชีวิตให้เติมล้น และทำให้ใจเราอิ่มเอิบได้ เราจึงต้องเปิดพื้นที่ในชีวิตเพื่อเราจะพักผ่อนในการทรงสถิตของพระเจ้าได้ เราอาจจะต้องปิดสิ่งรบกวนอื่นๆทิ้งเสียทั้งทีวี โทรทัศน์ แท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งจัดเวลาว่างล่วงหน้าในตารางเวลาของเรา แน่ทีเดียวว่าการตัดสินใจเช่นนี้อาจมีบางสิ่งที่ต้องแลก แต่พระคัมภีร์บอกเราว่า เวลาที่เราใช้กับพระเจ้านั้นจะมีคุณค่ามากกว่าเวลาที่เราเสียไปอย่างแน่นอน สดุดีบทที่ 84 ข้อ 10 เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศพระเจ้าของข้าพเจ้าดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอาธรรม ในความเงียบสงัดนั้น เราจะพบว่าพระเจ้าทรงรอคอยเรามาตลอด และที่นั่นในการทรงสถิตของพระองค์ เราจะได้พบความยินดีที่เปี่ยมล้นในใจ ลองปิดเสียงรบกวนสักครู่แล้วพักอยู่ในความยินดีและความรักของพระองค์ สดุดีบทที่ 89 ข้อ 15-16 ชนชาติที่รู้จักการโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข ข้าแต่พระยาเวห์คือบรรดาผู้ที่เดินในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ พวกเขาเปรมปรีในพระนามของพระองค์เสมอ และยืนขึ้นในความชอบธรรมของพระองค์ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีช่วงเวลาใดในสัปดาห์นี้ที่เราได้จัดไว้เพื่อพักสงบในการทรงสถิตของพระเจ้าบ้างหรือยัง หากยังไม่มีเราจะวางแผนการใช้เวลาเช่นนั้นกับพระองค์เมื่อไหร่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอแม้เราจะไม่สัมผัส เราขอบคุณที่เมื่อเราแสวงหาเราพบพระองค์ เมื่อเราร้องทูลพระองค์ก็ทรงรับฟัง ขอพระองค์ทรงช่วยเราให้จัดลำดับความสำคัญในชีวิต ให้เราเห็นคุณค่าการทรงสถิตของพระองค์ ขอทรงช่วยเราในการปิดสิ่งรบกวนต่างๆออกไป เปิดพื้นที่ชีวิตและหัวใจของเราออกให้พระองค์ เราขอพักผ่อนในอ้อมแขนของพระองค์ด้วยความวางใจ และขอทรงประทานความชื่นชมยินดีให้จิตใจของเราได้อิ่มเอิบ เราอยากจะพบพระองค์ พระเจ้าของเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน